นักวาดภาพประกอบคุณคิม ชีอัน หรือที่เรียกกันว่าเป็นนักเขียนและนักวาดภาพประกอบชาวเกาหลีใต้ ผู้สร้างสรรค์ผลงานหนังสือการ์ตูนสไตล์งานที่แสนอบอุ่น วาดภาพสีสันสดใส มีลายเส้นที่มีเอกลักษณ์ มีจินตนาการและมีอารมณ์ขัน คุณคิม จีอันเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าในช่วงที่แบบเริ่มต้นทำหนังสือการ์ตูนเนี่ยเริ่มมาจากการเริ่มเรียนหนังสือในมหาวิทยาลัย และสร้างสรรค์ผลงานหนังสือภาพในสตูดิโอเล็กๆ และชอบต้นไม้ การขับรถ และบะหมี่เย็น การสังเกตสิ่งที่ชอบมาสร้างสรรค์เรื่องราวในการเขียนหนังสือ และผลงานของคุณคิม จีอันนะคะ มีด้วยกันหลายเรื่องเลยค่ะ เรื่องที่ 1 When Running 2 Tangerine Trees 3 Lonely But 4 Cream Puff My Way และได้ตีพิมพ์เป็นภาษาไทยด้วยกันทั้งหมด 2 เล่มนะคะ ได้แก่เรื่องโรงแรมทิวลิป และเรื่องคฤหาสน์กุหลาบนะคะ และผลงานของคุณคิม จีอันยังได้รับเลือกเป็นหนึ่งในตัวแทนนักเขียนหนังสือภาพเด็กสำหรับเด็ก 18 ในงานโบโลนาบุ๊กแฟร์อีกด้วยค่ะ และผลงานของคุณคิม จีอันนะคะ ยังได้รับเลือกเป็น Special Mention ของงานโบโลนา ลากาซี่อวอร์ดประเภทคอมิกสำหรับเด็กวัยเริ่มต้นอ่านด้วยค่ะ